ลือ iPhone 14 และ iPhone 14 Pro จะมีสีม่วงใหม่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หลังจากมีข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone 14 ราคาเท่ากับ iPhone 13 ไป คราวนี้ก็ถึงตาสีใหม่ที่เราจะได้ยลโฉมกันแล้ว ซึ่งนักวิเคราะห์อย่างจิอริกุได้โพสต์ว่าจะมีสีม่วงใหม่ด้วย โดยทวิตเตอร์ของจิอริคุได้บอกไว้ว่า iPhone 14 จะมาพร้อมสีเขียว สีม่วง สีน้ำเงิน สีดำ สีขาว และสีแดง ส่วน iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะมีสีเขียว สีม่วง สีเงิน สีทอง และสีกราไฟต์ โดยสีม่วงนี้จะมาแทนสีน้ำเงิน Sierra Blue แต่ข่าวลือนี้จะมีมูลความจริงแค่ไหน คงต้องรอประกาศกันอีกที แม้จิโอริคุจะเคยทำนายถูกว่า iPhone 13 จะมีการปลดล็อกหน้าจอด้วยตาของผู้ใช้งาน ขณะสวมใส่หน้ากากอนามัยก็ตาม ส่วนข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับข่าวลือของ iPhone 14 มีตามนี้ หน้าจอโหมด Always On เราเคยเห็นกันแล้วใน Xcode ที่ออกมา ตัวเครื่องใช้วัสดุเดียวกับ iPhone 13 จะมีการรองรับชาร์จไว สามสิบ วัตต์ ในช่วงวงจรการชาร์จแรก และจะลดลงเหลือ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า วัตต์ MagSafe Case แบตเตอรี่จะใหญ่ขึ้น และมีน้ำหนักมากขึ้น ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac จี ออริคุ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ